Truesphere สวัสดีค่ะ สเฟียแจน นางสาว Patita Jervivitporn ตำแหน่งบาริสต้าประจำสาขา Truesphere เอ็มคอเทีย วันนี้ขออนุญาตนำส่ง live demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำ Truesphere Key Concept ใหม่ให้เข้าใจและเห็นภาพ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ Truesphere สวัสดีค่ะ สเฟียแจนยินดีให้บริการค่ะ วันนี้นะคะ สเฟียแจนขออนุญาตมาแนะนำ Truesphere ให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ Truesphere นะคะคือพื้นที่เอกสิทธิ์ค่ะสำหรับลูกค้า True Black Card เราให้บริการในรูปแบบ First Class Co-working Space ที่มีความพิเศษด้านการบริการแบบ First Class Service จากพนักงานที่รับการอบรมมาเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการการต้อนรับอย่างมีระดับจากพนักงาน First Class Receptionist Business Consultant และ Expert Service ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าบริการ เปลี่ยนแปลงโปรโมชั่น สอบถามรายการ ส่งเสริมการขาย จะเสมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือการบริการด้านอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ที่รังสรรค์ขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับลูกค้า True Black Card ค่ะ ซึ่งรสชาติและความปราณีตจะถูกถ่ายทอดโดยบาริสต้าที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้มาเป็นอย่างดีเลยค่ะ โดย Truesphere นะคะจะให้บริการภายใต้คอนเซปต์ Infinite Knowledge ค่ะ เพราะหากว่าคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ต้องการเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์เสริม พนักงานของเราที่รับการอบรมด้านนี้มาเป็นอย่างดี พร้อมให้บริการเกี่ยวกับการจำหน่าย รวมถึงให้คำปรึกษาหรือแนะนำระบบการใช้งานทาง iOS และ Android ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราจะมีเวิร์กช็อปค่ะที่จะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์แรกของเดือนค่ะ เพื่อให้ลูกค้านะคะได้อัปเดตข้อมูลใหม่ๆ อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีบริการห้องประชุมค่ะ เพื่อประชุมงานหรือพูดคุยต่อยอดทางธุรกิจค่ะ ซึ่งค่าบริการนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ให้บริการ สาม ชั่วโมงนะคะ จะได้รับชุด Welcome Set เพิ่มพิเศษ ห้า ชุดค่ะ ไม่รวมกับผู้ถือบัตรนะคะ นอกจากนี้เรายังมีหน้าจอทีวี สามสิบสอง นิ้ว และสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ให้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ เรายังมีบริการ Wi-Fi นะคะที่ไว้ให้ตลอดการใช้งานที่ Truesphere ค่ะ Username นะคะจะคือ แอท Truesphere สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ หรือ แอท Truesphere ห้า กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ Password นะคะจะเป็น Infinite ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กค่ะ สเฟียแจนนะคะ ขอให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ มีความสุขตลอดระยะเวลาการใช้งานที่ Truesphere เลยค่ะ หรือหากสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่หรือสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ Truesphere ได้ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะ สเฟียแจนขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ